ชี้คงไม่ขับไล่จากนามสกุลนี้ เป็ดเชิญยิ้มตอบดราม่าจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มเบี้ยวหนี้ชี้คงไม่ขับไล่จากนามสกุลนี้แต่ต้องพิจารณาตัวเองรับเคยโดนยืมเงินแต่ไม่ให้เพราะรู้พฤติกรรม จากกรณีดราม่าของจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มดาราตลกชื่อดังที่ได้เผชิญหน้ากับเจ้าหนี้แม่ปูนา กลางรายการโหนกระแสกระทั่งมีบรรดาเจ้าหนี้และคู่กรณีออกมาแสดงตัวอีกเพียบจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมขณะเดียวกันก็มีคนมองว่าเรื่องของจั๊กกะบุ๋มทำให้นามสกุล เชิญยิ้ม เสียหายจนไม่อยากให้ใช้นามสกุลนี้อีกด้วย ล่าสุด 3 เมษายน 2567 ทีมข่าวในเอนเตอร์เทนได้ต่อสายตรงถึงเป็ดเชิญยิ้มตลกดังหนึ่งในผู้ก่อตั้งนามสกุล เชิญยิ้ม เกี่ยวกับเรื่องของ จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ซึ่งทางเป็ดเผยว่าจริงๆ เรื่องนี้ตนไม่อยากยุ่งไม่อยากซ้ำเติม เพราะสังคมลงโทษเขาหนักอยู่แล้ว ให้สังคมลงโทษเขาเอง อีกฝ่ายได้ไลน์มาขอโทษก็อยากบอกว่าให้แก้ไขอย่าแก้ตัวอย่าโยนปัญหาให้คนอื่น ต้องหาวิธีการเป็นคนดีนะต้องแก้ไขอย่าเป็นคนจันไรจะแก้ตัวอย่างเดียวไม่ได้ สำหรับนามสกุล เชิญยิ้ม ที่ตนกับโน้ตเชิญยิ้มและสีหนุ่ม สรายุทธร่วมสร้างกันมา 44 ปีคิดดูว่าจะกระเทือนกันแค่ไหนสร้างกันมาด้วยความยากลำบากแต่คุณเป็นผู้ทำลาย จะไม่บอกว่าห้ามเอาไปใช้มันอยู่ที่ตัวคุณว่าจะรักษานามสกุลนี้ไว้หรือเปล่า หรือจะออกไปด้วยวิธีไหน แต่จะให้ขับไล่คงไม่ทำ เราอยากให้เขามีอาชีพที่ดีให้เขาไปใช้นามสกุล ไม่อยากให้เขาทำลายแต่เมื่อเขาทำลายก็ต้องพิจารณาเองว่า เขาควรจะออกจากบ้านหลังนี้ไปไหมอยู่ที่ตัวเขาเองอยู่ที่จิตสำนึก จั๊กกะบุ๋มใช้นามสกุลเชิญยิ้มมาตั้งแต่ยุคแรกๆ เราก็ทำงานร่วมงานกัน ก็เป็นเด็กน่ารักแต่ไม่รู้ว่าสันดานอะไร ที่ทำให้มันเป็นคนเช่นนี้ไปได้ตอนนี้สังคม จะลดโทษหรือเพิ่มโทษก็อยู่ที่ตัวคุณ เมื่อถามว่าเคยถูกอีกฝ่ายขอยืมเงินบ้างไหม เป็ดเชิญยิ้มก็ตอบว่า มีแต่ไม่ให้ไง ถึงบอกว่ามันทำไปหมด มันทำแล้วเขาก็รู้กันหมดว่าคืออะไรมาตั้งแต่สมัยไหนเขาก็รู้พฤติกรรมถึงบอกว่า ไม่อยากพูดอะไรสังคมลงโทษเยอะแล้ว สำหรับเรื่องการเล่นพนันตนไม่รู้เลยคิดว่าลองวิเคราะห์กันได้ไม่อยากไปฟันธงว่า ใช่หรือไม่ใช่ทำไม ต้องใช้เงินขนาดนี้ทำไม ต้องไปกันขนาดนี้